พระพุทธเจ้าเข้าถึงพุทธศาสนาหรือยัง อย่าเอาเกิดเอาตายเอาฮักเอาซังเอานินทาเว้าพื้นท่านขวัญกันอยู่มื้อ แย่งกันกินแย่งกันนอนอยู่นี่บ่ กูดีมึงชั่ว กูซ้ายมึงขวา มึงกูหัวมึงไห้อยู่นี่บ่ ดีใจจนเนื้อเต้น เสียใจนั่งร้องไห้ฆ่าตัวตายอยู่นี่บ่ลูก หึ คันว่าเป็นลูกพุทธะ ลูกพุทธะ โอ้ย ข้าพเจ้าขอเป็นทาสพระรัตนตรัย พระพุทธผู้ฮู้ พระธรรมแปลว่าทางเดิน พระสงฆ์แปลว่าข้าพเจ้าเดินตามทางพ่อบอก ฮอดแต่บ่ได้ยัง เฮ็ดได้ยังบ่นี่ หึ เพื่อสิมาเอาตายเอาเกิดกันอยู่นี่ เอาบ่ เอาคักปานนี้บ่อยู่นี่ ขึ้นสวรรค์บ้าง ตกนรกบ้าง ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่บ่ หึ ให้สมกับคุณค่าที่เกิดมาเป็นมนุษย์ พระพุทธศาสนาของพ่อผู้มีปัญญาสอนลูก ถ้าเพิ่งเครียด เข้าถึงแล้วบ่ เข้าถึงพ่อคักแล้วบ่ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานเป็นของว่างของสูญ บ่ตายบ่เกิด บ่เฒ่าบ่แก่ บ่มีพ่อมีแม่ บ่มีอ้ายมีน้อง บ่มีลูกมีหลาน จบกัน นี่แปลว่าดับ ภาระที่จะทำต่อไปบ่มี บ่มีเกิดอีก บ่มีแก่อีก บ่มีฮ้องอีก บ่มีไห้อีก บ่มีโจมขี้โจมเยี่ยว บ่มีโจมแข้งโจมขาอีก บ่เอาบ่